สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ผีกระสือนะคะ อันนี้เป็นเกมไทยนะ เป็นเกมไทย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ มาเข้าไปในเกมมัน กดตรงไหนอ่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะ ตัวที่ว่ามันจะมีจัมป์สแกร์จริงหรือเปล่า ไหนไม่เห็นจะมีเลย งั้นจะหลบอยู่ตรงไม้ไผ่แล้วกัน ดูซิว่ามันมันจะมีหรือเปล่า จัมป์สแกร์แต่จัมป์สแกร์เยอะมาก ว้า จัมป์สแกร์ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตู้คอนเทนเนอร์ อยากเล่นเกมผีโซฟีอ่ะแบบแต่มันไม่ให้เล่นโหลดแล้ว วิ่ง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  กี้มันกี้มันตามมา ต้นกล้วยต้นกล้วยไทยล้วนๆ กอไผ่ อู้ มาจังเลย เดี๋ยวขอหาที่หลบ มีท่อด้วยเหรอ ท่อคือสนิม โอ้ จัมป์สแกร์แรงมาก แต่ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะ ไปใหม่ แต่เราออกจากรั้วไม่ได้เหรอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แล้วผีตัวเนี้ยอุ้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพราะ จัมป์สแกร์เยอะอะ เรามุดท่อไม่ได้ มันมุดท่อไม่ได้ หนีไม่ทัน เอาใหม่ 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 อีกรอบ ถ้าตกใจค่ะนี้จะปิดคลิปแล้ว เถาวัลย์ เกมไทยล้วนๆ เดี๋ยวจะเล่นกระสือเขามงกต พอ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปต่อไปนั้นฝากติดตามไว้นะคะ สำหรับตอนนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ